ต่อไปอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วีนอน เนี่ยครับ ก็นี่เลย สำลี แล้วก็ นี่ครับวีนอนนะ ขอวางดาบดีๆก่อน ถ้าเราใช้วีนอนก็แค่ง่ายๆเนาะ ง่ายกว่าใช้เปลือกมะนาวแหละ เพราะว่าเป็นน้ำยา แต่สำหรับผมบางคนไม่มีวีนอนไงก็ใช้แค่เปลือกมะนาวก็พอ วีนอนก็ลงไว้ ลงวีนอนไว้สักระยะหนึ่ง ลงวีนอนแล้วก็ทิ้งทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ทิ้งไว้ประมาณสักนิดหนึ่งไม่ต้องทิ้งไว้นานหรอก อืมเช็ดด้านนี้ออกก่อน เดี๋ยวมาลองดูว่า เช็ดทำความสะอาดไม่ยากครับอย่างที่ผมบอกก็คือวิธีการทำความสะอาดนะ มันก็เช็ดพอลงวีนอนแล้วก็เช็ดเห็นไหมครับพวกคราบยางพวกอะไรเขาก็จะออก แล้วเดี๋ยวตอนเย็นผมก็จะไปมันไลฟ์ไม่นานล่ะโดนบัญชีโดนบล็อกไปเนาะ อืมเคยเห็นคนอื่นเขาทำก็ไม่เห็นโดนอะไร <laughs> โอเคเหมือนพีชีพมากเลยโดนบล็อกไปสามวันสี่วันนะครับ เจอกันอีกทีวันที่สิบแปด นี่อันนี้สำหรับวีนอนเห็นไหม ถามว่าอันไหนมันเกลี้ยงกว่ากันหมดมากกว่ากันใช่ไหมครับก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะว่ามัน เห็นไหม เหมือนกัน <laughs> เนาะ ไม่ยากไม่ยาก อืม เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อย อันนี้สำหรับด้านวีนอนแล้วก็อันนี้สำหรับด้านที่ใช้เปลือกมะนาว เห็นไหมครับอ๋อผ้ามันติด วางบนเขียงแล้วติดนั้นเฉยเลย อืม เช็ดซ้ำ โอเคเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ แค่ผ้าก็เช็ดออกแล้วเพราะว่าเราผมเมื่อกี้ผมวางบนไม้เฉยไงมันก็เลยเลอะ อืม เห็นไหม ทั้งสองด้าน ไม่ว่าคุณจะใช้เปลือกมะนาวหรือใช้วีนอน ก็สามารถกำจัดคราบยางไม้ได้ทั้งคู่นะครับ เนาะ สำหรับยางไม้ยางกล้วยอะไรต่างๆที่คุณไปฟันกันมา